บทธรรมคำกลอนโดยท่านพุทธทาส มองแต่แง่ดีเถิด เขามีส่วนเลวบ้างช่างหัวเขา จงเลือกเอาส่วนที่ดีเขามีอยู่ เป็นประโยชน์โลกบ้างยังน่าดู ส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลย จะหาคนมีดีโดยส่วนเดียว อย่าไปมัวเที่ยวค้นหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวหาหนวดเต่าตายเปล่าเอย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง ไม่ควรฟุ้งฟื้นฝอยหาตะเข็บ ถ้าเผลอมันกัดเจ็บจะยุ่งฉิง เสียเวลาไม่คุ้มค่าควรประวิง ทุกๆสิ่งมองแต่ดีมีอยู่พอ